นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดมาเจอกันเราก็รักกันมันพี่มันน้อง วันนี้งานมันเกิดเจ๊เขาก็ทำอะไรกินกันไป ก็เราก็ป้องกันตัวนะครับเพราะว่าเราก็ตรวจกันหมดแล้วไม่มีใครเป็นนะครับ ฉีดยาครบทุกคนแล้ว เจ๊เจ๊นาคนนี้นะเจ๊นาคนนี้นะครับนี่ซูมให้เห็นหน้าชัดๆเลยนี่ครับ เจ้าของวันเกิดวันนี้สวยครับวันนี้สวยพิเศษเลย ก็ต่างคนต่างมาทำมาหากินครับเรารักกันเป็นพี่มันน้อง ก็เป็นพี่มันน้องนะครับให้รักกันนะครับนี่ เรามีอะไรเราก็จะทำ แบ่งปันกันกินใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
เราต่างคนต่างถิ่นมารู้จักกันนะ เราเป็นพี่น้องกันแล้วครับ อยู่จนรักกันหมดแล้วทีนี้ครับสิบกว่าปีแล้วครับที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย อันนี้ก็วันเกิดเจ๊เขาก็
โอ้ยทายไปหอมหอมนะ
Happy birthday โอ้ยกล้องผมสุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าทายว่าหอมนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
สวยนี่กล้องนี้สวยโถ
หน้าผมทายเฮ็ดอะไร อ้วนครับ
<laughs> อ่าสรรหาพระแดกเราต้องแดกทุกอย่างวันนี้ทำเมนูอะไรในหม้อ
ฮะ
เมนูอะไรในหม้อ
อ๋อปลาลูกคอก
ปลาลูกคอก <laughs> เราเรามาดูปลาลูกคอกเรามาดูปลาลูกคอกกันครับ
ปลาซิว
นี่ครับ นี่ เออ เสร็จแล้วจะจะตักไว้ชิมครับ อืมนี่เชฟผมคาใจอยู่มันเป็นยังไงวะเชฟช้างน้อยผม <laughs> ปลาลูกคอกมันคืออะไรวะ <laughs> นี่นี่มุกจากมุกจากเข้าเจ๊เจ๊เจ๊เข้าถ้วยนะครับปลาลูกคอกคือปลานอกคอกหนีหนีออกจากบ้านมา เอ่อจากเจ๊จากเจ๊เข้าถ้วยซิ่งนะครับ <laughs> วัตถุดิบเราวันนี้มีอะไรบ้างมากมายเลย อ๋อนี่ครับวัตถุดิบของวันนี้ครับ มีหมูมีปลามีกุ้งมีหอยโอ้ครบทุกอย่างครับขาดแต่น้ำเต้า <laughs> ขาดแต่น้ำเต้าครับตอนเนี้ย กุ้งหอยปูปลามีหมดครับขาดแต่น้ำเต้ากับเสือครับน้ำเต้ากับเสือ <laughs> นี่ อี พี สองครับจากพ่อบ้านเจก้าจัดให้ภรรยาอย่างสุดสวย นี่ไม่รักไม่ได้แล้วงานนี้ จากผู้ใหญ่บ้าน กระบะเมืองช้างเจ๋วเออ เออตอนนี้หาแก้มโชว์เลยนะ จัดให้ยังไม่ลังเลครับวันนี้ นี่ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยเออแต่ตีห้าเนี่ยครับเนี่ยยังไม่ไปไหนจากเตาเลยรักรักภรรยามากเลย มันคือการแสดงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ใช่
เออ
มันคือการแสดง
นะอะไรนะ
มันคือการแสดง
มันคือการแสดงนะ นี่ก็ อี พี สองครับยายก็เริ่มทำกับข้าวหลายอย่างแล้วครับตอนนี้
ปัญหาพระแดกแล้ว
ชนะพระแดกแล้ว วันเกิดเจ๊เขาก็เจ๊จะพาแดกอะไรไม่รู้วันนี้
แดกทุกอย่างวันเนี้ย
แดกทุกอย่างมีกล้องหอยปูปลา
อืม แดกทุกอย่าง
ผ่าแต่น้ำเต้ากับเสือ เพราะว่าหาไม่ได้นะ ไหนน้ำเต้ามีเหรอ
เต้าปูปลา
เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย
รอน้ำเดือดก่อนนะครับ
ไหนไหน
ต้มตีนครับ
ต้มยำเลยนะ
ต้มซุปเปอร์ครับ
เออซุปเปอร์นะโซตีนก็ได้ไม่ว่ากัน
ไฟมันยังไม่
จากเชฟโรฮิงญา เชฟหานผมนอนหลับอยู่ ก็เหลือแต่เชฟโรฮิงญาคนเดียว อันนี้ก็แขกของยายนะครับก็มา มาแสดง happy birthday กับยายแต่ว่า เว้นระยะห่างนะครับก็ป้องกันตัวทุกคนครับ ตรวจทุกคนแล้วผ่านทุกคนครับ
ว่ามันต้องสนใจก็ของแหม
อันนี้ก็ เพื่อนเพื่อนของยายนะนี่เพื่อนเพื่อนของยายมาจากที่ทำงานนะครับน้องๆน้องๆอ่ากับพี่ชายสวัสดีครับนี่
ดีค่ะ กินหมกปลาซิว
นะ นี่เขาเรียกว่าหมกปลาซิว แต่ผมเห็นปลาซิวเลยเห็นแต่ปลาช่อน <laughs> นี่ยายก็ยุ่งนะครับยายก็ยุ่งนะครับนี่เจ้าของมันเกิดเขา โอ้ กุ้งสดๆหลายโลอยู่ เชฟตัวจริงวันนี้สลบครับ ต้องให้ภรรยามาล้างถ้วยเองวันนี้ก็โดนเลยนะ <laughs> น่าเห็นใจเชฟผมครับเมื่อคืนหนักไปหน่อย เชฟผมก็ไม่ว่ามันผมแหละ <laughs> ก็เป็นระยะห่างกันอยู่นะครับก็ ตรวจทุกคนก็ไม่ก็ผ่านทุกคนนะครับที่ที่ที่มาทุกวันนี้ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ยายนะครับ นี่ครับการนั่งการยืนไม่ได้นั่งติดกันนะครับ ไม่นั่งรวมตัวกัน
เว้นระยะห่าง
มีปลาบงปลาหมึกครับ ซุปเปอร์ครับพูดง่ายๆตีนตีนตีนบ้านเราเนาะส้นตีนไก่บ้านเรา <laughs>
ว่าเป็นหลักได้ปะล่ะ
ไฟมันกลับไปครับ ไฟไฟมันหมดอายุ โยนคือน้องใจเราประมาณแปดโมงเขาจะเริ่มส่งไป ก็จะเริ่มเริ่มพักไปเนาะ
มีปูน่าทานมากนะครับ
แต่กี่โมง
อย่าพลาดจากการเองเลย แกะก็เป็นกินก็เป็น อ้วนก็เป็น <laughs> สรรหาพระแดกกันจริงๆ
ถ้าเด้อบ้านเฮาที่ฝ้าวยางตามความฝัน
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมาครับนี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย โอ้เขารอตั้งนานก็เก็บภาพบรรยากาศให้ยายนะครับ ก็นี่อบตไอ้นะไอ้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมาเนี่ย บอกไปเอาหมวกสามชั่วโมงเพิ่งมา
แล้วบ่
นี่ไม่ปลื้มเลยกำไอ้ อบตก็ไม่ปลื้มแล้วงานเนี้ย
น้ำเปล่าใส่แทนโซดาลองเบิ่งจาก
ก็คนพลัดถิ่นนะครับมาเจอกันก็รับกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับอยู่ตรงนี้
หมู่เขามาเที่ยวมวนแตกวึนวึน
เนี่ยจ้างมาจากอะไรนะโรฮิงญาทนแดดทนฝน เป็นไงครับนี่ถ้าใครสนใจจ้างต่อได้นะครับ
มีเบอร์เปล่า
มาจากโรฮิงญานี่ทนได้ทุกอย่างครับ ทนแดดทนฝนอยู่ได้ทุกอย่างครับ เอ่ออยู่ได้ทุกสภาพของสภาพอากาศนะครับ <laughs> โอ้ น่าลง ค่าตัวไม่เท่าไหร่ครับแต่ค่าเมาเนี่ยเยอะกว่า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเพิ่งมาครับเนี่ยนั่งเศร้าเลย จะจะโดนบ่นป่ะเนี่ยนั่งเศร้าอ๋อยังยกนิ้วได้อยู่ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านยังยกนิ้วได้อยู่
มันต้องกินเหล้าขาวผู้ใหญ่บ้าน
เออ ผู้ใหญ่บ้านอื่นอยู่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
การของเจ้าก็ลืมกล่าวว่ายังมี
ยาย จะกินพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมในปูเนี่ย
ดูวิธีทำ
รอนานแล้วเนี่ย
กว่าจะขัดได้ขาว
อ๋อแต่ว่าก็ต้องพิถีพิถันนะครับเพราะว่าเน้นความสะอาดนะเรียบร้อย น่ารับประทาน
น้ำดำปีๆเลยนะ
ต้องซื้อแปรงมาใหม่ครับแปรงอันละร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย
ล้างอีก
ทุกอย่างต้องสะอาดครับถูกหลักอนามัย ของห้าสอ
แต่อีหลีแล้วอ้ายฮู้แต่ที่อ้ายบ่เว้า
นี่
ผมฮู้ว่าเจ้าฮักเพิ่นหลาย
อันนี้หม้อหม้อนี่เป็นไงหม้อเชฟ เชฟเปิดหม้อดูหน่อยเชฟ เป็นไงครับนี่ อันนี้จากเชฟโรฮิงญาผม ต้มซุปเปอร์ หรือต้มตีน
แล้วจะไป
<laughs> ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ก็มาแล้วครับ แต่ยังมีคนลองเลย แต่ก็น่าจะอร่อยอยู่แหละ คนต้มจากโรฮิงญาด้วย เมนูต่อไปครับคืออะไร ปลาหมึกครับถ่านมันแรงอ่ะเฮีย ปลาหมึกครับปลาหมึก
เดี๋ยวไฟมันแรง
เออยกงั้นอ่ะยกงั้นเนี่ยเออนั่นแหละพอดีเลย หอมว่ะ หอมว่ะ
แซ่สุดา
เออ มันเกิดเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ เออย่างไปย่างไป
นี่นี่ปลาหมึก
โอ้หอมว่ะ
กินปลาหมึก มันไป
กำนันยังไม่อยู่ อันนี้อบต หอมหอมหอม
เอาว่าเราไปเนี่ยเลย
ก็ทำกินเหมือนพี่น้องกันนะครับก็ไม่ได้ระยะห่างกันไปก็เนี่ย มายืนก็ชิดนะครับระยะห่างกัน กล้องจนหาไม่เจอครับคนที่กิน
อ้าวเธอยังไม่พอ
นี่ก็เพื่อนๆของเจ๊เขานะครับ <laughs>
เป็นไง
อ่า
ขาดูดิเปื่อย
ชิมแล้วตีนไก่เรามาแล้ว รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวซดน้ำก่อนร้อน
เดี๋ยวลองลองอาจารย์ชุดชุดน้ำก่อนอาจารย์ เป็นไง ผ่านไหมรสชาติน้ำ ได้
ได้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  แจมแจมแจม
ว่าจะตีนจะเหนียวไม่เหนียวก็ว่ากันอีกทีนะแล้วแต่ฟันใครฟันมัน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กินไม่ได้ร้อนร้อน กินยังไม่ได้ร้อน
เหนียวกินไม่ได้อยู่แล้วทีมงานทีมนี้ อืม
น้ำเย็นก่อน
จัดไปครับ
ครบดู
เนี่ย คนกินปลากินไปคนกินตีนไก่ก็กินไป <laughs> รสชาติผ่านไหมครับ
โอเคผ่าน
โอเคผ่านลูกพี่บอกว่าผ่านแล้ว เลยก็บอกผ่านไหมน้ำซุปผ่านไหม
อ๋อน้ำซุปใช้ได้
อ่า
ขายังไม่กล้ากิน
<laughs> หั่นปลาหมึกแจกแล้วครับ เชฟโรฮิงญาผม หรือกุมาร <laughs> เชฟกุมารหรือเชฟเชฟเชฟโรฮิงญาผมนี่ เขามีหลายชื่อครับมีหลายฉายา
กินน้ำเปล่าอยู่เนาะ
<laughs>
อืมน่าจะปลาหมึก
ปลาหมึกครับปลาหมึก นี่ หอมหอมหอม อ่ะแบ่งเข้าไปแบ่งเข้าไป จัดพ่อบ้านจัดไปพ่อบ้านจัดไป
นั่งนึกแก้วอย่างเดียวเลยอ่ะ
ปลาหมึกครับปลาหมึก
อ๋อหมึกแล้วครับ
นี่
กินไม่ได้ครับกินปากอยู่
<laughs> โอ้ยเก็บก่อน โฆษณาอย่างเดียวเลย
เออโฆษณาอย่างเดียว พี่ปลาหมึกครับ
อ่ะ อืม
แน่นนัก ยอด
ยังไงน้ำจิ้มได้ปลาหมึกหวาน
เออ
อืม
มุ้ยเฮียเนาะ นะ
ปลาหมึกครับ กิน
พอแล้ว อ๋อเมียใส่ มายุดเดินไปเอาถังน้ำแข็งไป
สดสดหวานหวาน
ถังน้ำแข็ง
อืม
ถังน้ำแข็งมาให้นำได้แล้วค่ะ จำลายเราแล้วนะเนี่ย
อันนี้แก๊งของของของคุณยายนะครับเนี่ย่
ใช แกงของเราเอง แกงของยายนะเนี่ยน้องๆของยายมีแต่คนสวยๆเออมีแต่คนสวยๆ
จ้าโฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อยเนี่ย
ต้องเพิ่นนั่นเอียงก็สรรหา
สรรหาพระแดก
จ้ายกนิ้วให้
เม เมติดตามเขาด้วยสรรหาพระแดก Channel
เออ channel
พิมพ์เลยพิมพ์ตัวนี้เลย
ก็ติดตามอันนี้เลยว่าหันกับกุ้งไข่ยังสั่นล่ะ
เข้า YouTube ตัวนี้บัตรเดี๋ยวนี้บัตรนาว